สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่อง YouTube ช่างสุนทรช่างโรงงานบ้านๆนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวไมโครโฟนไร้สายนะครับ ผมก็ได้รีวิวไปแล้วนะครับ รอบนี้ผมจะรีวิวให้ดูว่ามันไกลขนาดไหน เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ ไมโครโฟนที่ผมจะใช้ร้องคาราโอเกะในรถยนต์นะครับ ซึ่งผมต่อกล่องไมค์เรียบร้อยนะครับ ถ้าใครไม่มีก็แนะนำซื้อกล่องไมค์มาต่อได้ คลิปก็อยู่ในช่องของผมนะครับ แค่ต่อง่ายๆนะครับ มาดูวิธีการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเขาอยู่ตั้งคน กล่องไมค์ตัวนี้นะครับ ผมซื้อมาในแอปออนไลน์นะครับ ราคาหลักร้อยนะครับ มาดู ภายในกล่องไมค์นะครับ
Wow.
ก็จะมีตัวรับสัญญาณ ตัวรับส่งสัญญาณนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ต่อเข้ากล่องไมค์ตัวนี้ ต้องชาร์จแบตให้เต็มก่อนนะครับ จะมีช่องชาร์จแบตเป็นของ Type C นะ ก็จะมีตัวเปิดปิดนะ เปิดให้เป็นสีเขียวตัวนี้นะ แล้วก็ ก็จะมีไมค์ ไมค์ตัวนี้ก็จะมีปุ่มเปิดนะ อันนี้ต่อเข้ากับเครื่องเสียงรถยนต์นะ ผ่านปีผ่านกล่องไมค์แล้วก็ผ่านปีมา โดยเครื่องเสียงรถยนต์ผมจะมีลำโพงหน้านะ เดี๋ยวเราลองข้างในก่อน เปิดให้ขึ้นอย่างนี้นะ ตรงนี้ก็จะมีตัวชาร์จแบตนะ ต้องชาร์จให้เต็มก่อน โล โลหนึ่งสองสาม โล เดี๋ยวถอดนี้ออกก่อน เดี๋ยวมันจะไม่ได้ยิน โล อันนี้ test ไมโครโฟนไร้สายนะครับ จะมีปุ่มกดนะ เป็น volume นะ ตัวนี้สามารถหมุนได้แล้ว โล โลหนึ่งสองสาม test ไมโครโฟนไร้สาย โลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์กับข้าวครับกับข้าว เสียงเป็นไงบ้างครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะเพิ่ม volume ขึ้นนะ โล โล test โลไมโครโฟนไร้สาย test อยากจะร้องเพลงอีกครับ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวติดลิขสิทธิ์ครับ โล test เดี๋ยวเราไปชมตรงข้างนอกดูว่ามันจะไกลขนาดไหนนะ โล โลหนึ่งสองสามสี่ test โล แม่มาดูเนี้โล มาดูด้านนอกนะ ให้เห็นให้เห็นคนด้วย โล โล test โลหนึ่งสองสาม มามุมนี้ได้ไหม เอ็นคนด้วย โล โลหนึ่งสองสามดูรถนะครับ ที่รถจะมีดูตู้ลำโพงนะ อันนี้เป็นไมโครโฟนไร้สายที่ ติดกับรถยนต์นะ โล ดูมันจะไกลขนาดไหนนะโล หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด เก้าศูนย์กับข้าวครับกับข้าว test ตอนนี้ยังรับสัญญาณได้อยู่นะครับ โล โลหนึ่งสองสาม โล ไกลขนาดนี้นะครับ ดูมันจะไกลได้อีกไหม โลหนึ่งสองสามสี่เริ่มเริ่มไม่ได้แล้วสัญญาณเริ่มขาดขาดแล้วนะครับ เริ่มขาดขาดแล้วไกลนะ มาดูฝั่งนี้ของคนได้ไหม ตอนนี้เริ่มเริ่มสัญญาณเริ่มขาดแล้วนะ มายืนฝั่งนี้เห็นคนด้วย โลหนึ่งสองสามสี่ โล โล test ไกลไหม ได้ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม หนึ่งสองสาม test ไมโครโฟนไร้สาย โล one two three four five โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มา test ไมโครโฟนไร้สายให้ท่านผู้ชมได้ดูนะถ้าใครสนใจ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับตัวนี้นะครับราคาหลักร้อยนะครับใช้สำหรับร้อง เอ่อเพลงตามเทศกาลร้องคาราโอเกะได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ